สวัสดีปีใหม่ ขอให้ FC พ่อเสริฐมีชัยให้สมหวัง คิดสิ่งใดขอให้ได้ ขอให้ปังปัง ให้สมหวัง ให้เลอเลิศ ให้ดวงเฮง ให้พี่น้อง FC โชคหมานนะพี่น้องนะ กราบสวัสดีปีใหม่ ปีมะโรง ปีงูใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ พ่อเสริฐจะปล่อยแนวทางรัฐบาลไทยต่องวดให้พี่น้อง FC ให้จับตามองว่างวดนี้มันจะมาตามเป้าบ่ สำหรับงวดนี้พ่อเสริฐมีความมั่นใจสูงอยู่เด้อพี่น้องเนาะ มีความมั่นใจสูงอยู่ รัฐบาลไทยวันที่ 17 มกรา 2566 เอ้ย 67 2567 นะพี่น้องเนาะ วิ่งเด่น 0 รอง 5 กัน 9 วิ่งเด่น 0 รอง 5 กัน 9 รูด 0 กับ 9 รูด 0 กับ 9 หลักหน่วย หลักหน่วย 7 8 9 6 7 8 9 6 ชุดวิน ชุดวิน 150 9284 150 9284 ชุดวิน จับคู่ จับคู่ก็ 45 01 11 51 99 50 59 48 29 33 43 07 82 สังเกตเบิ่งตัวที่แต้มสีนะพี่น้อง FC นะ สังเกตเบิ่งตัวที่แต้มสี ชุด 3 ตัว 529 950 051 029 086 099 684 648 648 พิเศษ 433 507 พิเศษได้อพี่น้อง นี่ชุดพิเศษนะ 433 507 สำหรับแนวทางนี้พ่อเสริฐจะปล่อยเป็นเบื้องต้นให้พี่น้อง FC ถ้าจะมีการพลิกแพลงพลิกโผแนวใดก็เดี๋ยวพ่อเสริฐจะแจ้งไปในกลุ่มอีกรอบหนึ่ง สำหรับเลขธูปปู่ขาวพันล้าน เลขธูปที่พ่อเสริฐไปเสี่ยงโชคอะ ที่พ่อเสริฐลงให้ FC เบิ่งนั่นแหละ ที่พ่อเสริฐลงให้ FC เบิ่งนั่นแหละก็คือให้พี่น้อง FC ตัดสินใจเอาว่ามันตรงกับเลขคำนวณพ่อเสริฐบ่ ถ้าตรงกันตัวใดก็พี่น้องก็จัดไป ให้พี่น้อง FC โชคหมานร่ำรวยสำหรับแนวทางรัฐบาลไทย 2567 ให้มีแต่โชคแต่รวยเด้อพี่น้องนะ มีแต่โชคแต่หมาน ให้เบิดหนี้เบิดสิน ให้มีรถมีลาขี่ ให้มีทรัพย์สินมหาศาล คิดสิ่งใดสมความมุ่งมาดปรารถนา โรคร้ายอย่าได้มาเบียดนะ ภัยฮ้ายอย่าได้มาใกล้เด้อพี่น้องเด้อ เอา ให้โชคหมานร่ำรวยร่ำรวย สาธุ สาธุ สาธุ